วันนี้เวลา 15:55 นาที ณ ศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ เป็นในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ ศาสตราจารย์เกียรติยศ สงคราม ทรัพย์เจริญ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 สิริอายุ 97 ปี ศาสตราจารย์เกียรติยศ สงคราม ทรัพย์เจริญ เกิดวันที่ 20 กันยายน 2470 บิดาและมารดาชื่อนายเลี้ยงและนางลาภทรัพย์เจริญ สำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล และศึกษาต่อด้านเวชศาสตร์ป้องกันและโรคทรวงอก ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงคราม ทรัพย์เจริญ ได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่วงการแพทย์และการสาธารณสุขมาโดยตลอด ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณสุข ด้านการควบคุมการสูบบุหรี่และวัณโรคในระดับชาติและนานาชาติ ทั้งยังเคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขื่อนภูมิพล ผู้ช่วยแพทย์ประจำพระองค์สำนักพระราชวัง โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นแพทย์ประจำพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสุมนาทรัพย์เจริญถึงแก่อนิจกรรมแล้วมีลูกชาย2 คน ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด